สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเทสระบบครับผม Dc เจ็ดสิบ ขยายปาก เก้าสิบห้า นะครับสเต็ปเบนซ์รถไถซิ่งครับผมงานขยายปาก สร้างคมกิจครับผม นี่ครับการทำงานครับประมาณนี้เลยครับผมตัวนี้เกี่ยว หน้าเพิ่นหน้าหยังหน้าหน้าปังบ่หน้าปังนะครับเขาสั้นๆนะครับ เขาสั้นๆหน่อยๆกับรถขยายปากนะครับมาเบิ่งนะครับการทำงานรถขยายปาก ว่าสิเป็นแบบใดนะครับ ตัวนี้นะครับตอนเทสก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะครับที่มันดังแรงๆก็สิเป็นทางด้าน โซ่คอนะครับโซ่คอลำเลียงกับ ใบมีดนะครับเพราะว่าผมซื้อแผ่นรองมาแล้วนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ ใส่นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับขับ control โดยเบนซ์รถไถซิ่งครับ เกี่ยวเองนะครับ ขับขับเองนะครับซ่อมเองนะครับแต่งเองไล่ระบบเองครับผม นี่ครับมาเบิ่งนะครับการทำงานของ Dc เจ็ดสิบ ขยายปากเก้าสิบห้ากันแบบยาวๆนะครับ ก็ผมอาจสิบ่ได้เว้านำนะครับตอนเกี่ยวนะครับเพราะว่ามีมือกล้องต่างหากนะครับมาตัดต่ออีก ทีหลังนะครับเรามาเบิ่งกันนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับข้าวสะอาดดีบ่นะครับ ว่าสิเจอปัญหาหยังบ่นะครับเกียร์ที่ใช้ตอนนี้นะครับเปิดขอบคันนาก็สิใช้เป็น M นะครับ ซึ่งความเร็วนี่มันเหมาะนะครับสำหรับการ เปิดขอบคันนานะครับถ้า ใช้เกียร์นะครับเร็วกว่านั้นนะครับบ่เหมาะนะครับ M ก็คือว่าเราสิระวังได้ง่ายนำนะครับ แนะนำ M กับ L นะครับมันสิเก็บงานขอบคันนาได้ละเอียดนะครับนี่ครับสังเกตเบิ่งข้างคันนานะครับแทบสิบ่มีข้าวเหลือนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้เบากับสูตรของผมเองนะครับบ่ได้ใส่ดอกครับ ราวแบนราวหยังนะครับแต่ว่า ผมใส่ใบตบฟางนะครับตัวนี้นะครับตู้อาจสิบ่เต็มร้อยปานใดนะครับเพราะว่า มันมีใบนะครับข้างหน้านะครับใบที่ดูดข้าวนะครับมันมันล่มนะครับมันล่มก็ลืมเปิดเบิ่งนะครับผมมาเปิดเบิ่งนะครับ ก็ล่มไปแรงเติบนะครับก็ตู้ก็ยังถือว่า ก็ยังถือว่าผ่านนะครับแต่ก็บ่ทันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า ตัวนั้นบ่ล่มนะครับที่ผมว่าบ่ล่มน่ะมันจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กว่านี้นะครับตู้นะครับ นี่ครับเบิ่งกันยาวๆครับผม คันนี้นะครับรถ ปลายปีหกสองนะครับปลายปีหกสองก็เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับสภาพก็ยัง โอเคอยู่นะครับนี่ครับไปเทสมื้อแรกนะครับก็ ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นคอเดิมนะครับบ่แม่นคอสปริงนะครับขนาดปากเก้าห้าผมยังใส่คอเดิมนะครับ นี่ครับเบิ่งกันยาวๆครับผม การเกี่ยวของผมสเต็ปการเกี่ยวก็ประมาณนี้นะครับก็สิเปิดขอบคันนาให้มัน กว้างๆนะครับรอบต่อไปเราก็แล่นแทงหัวงานเอาเลยนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับการเกี่ยวนะครับมันบ่มีสูตรใดตายตัวนะครับเรา มันอยู่ที่หน้างานนะครับมันอยู่ที่หน้างานนะ ส่วนมากผมสิมักเปิดให้มันกว้างก่อนนะครับจั่งมันสิง่ายนะครับต่อการที่เราสิ เกี่ยวในรอบถัดไปนะครับนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับเกียร์ เอ็ม เปิดขอบคันหน้านะครับ ฟังลงกลางร่องสวยๆครับผม สเต็ปเบนซ์รถไถซิ่งนะครับหากท่านใดนะครับสนใจนะครับที่สิบิวรถเกี่ยวนะครับบ่ว่า สิไล่เบานะครับไล่คล่องครับเจอปัญหาใดนะครับทักแชทมาสอบถามได้นะครับผมรับเฮ็ดนะครับรับจบอยู่นะครับรับจบ ราคากะถ้ามาแต่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี มาแต่ช่องเบนซ์รถไถซิ่งก็มีราคาพิเศษให้ครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น DC เจ็ดสิบ ขยายปากเก้าห้าครับเกี่ยวดันช่างคมกิจครับผมไล่ระบบโดยเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ นิ้วกวักนะครับอาจจะบ่เต็มร้อยปานใดนะครับเพราะว่าพลาดจุดเดียวนะครับก็คือขยับรูน็อต ไว้รูที่สองครับปกติผมไล่รถนี่ผมใส่ไว้รูแรกนะครับรูในนะครับ แล้วก็สิตั้งลูกดาวให้มันชิดที่สุดนะครับตัวนี้คือตั้งรูสองครับการทำงานก็ประมาณนี้นะครับมันอาจจะ ดันบ่ค่อยได้นะครับเพราะว่า เพราะว่ามันห่างห่างปากนะครับมันห่างปากแรงนะครับเขามัน เขามันป้อนบ่ถึงเกลียวปานใดนะครับ ก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาการนี้นะครับมื้อแรกครับลงงานมื้อแรกเราบ่รู้ว่ารถเราเป็นจั่งใดนะครับก็ได้ตั้งสายพานกันอยู่สามเทื่อนะครับจั่งอยู่นะครับเพราะว่าผมบ่ได้ตึงสายพานเลยนะครับผมไปเกี่ยว ผมไล่หาหน้างานไล่หาข้าวเอานะครับ สำหรับตะแกรงซิ่งนะครับตะแกรงซิ่งก็สิเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับแบบใหม่ตามผมรีวิวใน TikTok นะครับตามผมเคยลงใน TikTok แล้วก็เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งท้ายคลิปนะครับว่า ถ้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับการปล่อยข้าวข้าวสะอาดดีบ่นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันยาวๆครับพู้นล่ะฮอดยามปล่อยข้าวพู้นล่ะจั่งผมสิ ได้มารีวิวให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งการ นี่ครับการเปิดหัวงานผมก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็สิแล่นแทงเอาเลยนะครับแล่นแทงเอาเลย บ่มีหรอกครับว่าแทงสองรอบหมุนให้มันได้หัวงานมันบ่ได้ครับตัวนั้นผมบ่เฮ็ดนะครับเพราะว่า เราขยายปากมาก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง เบิ่งนำช่วงรถเรานำนะครับให้มัน กว้างดีที่สุดครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ H ครับผมเปิดได้รอบหนึ่งใส่ H ครับ นี่ครับมาเบิ่งครับใส่เกียร์ H สิจวดดีส่ำใดนะครับ รถขยายปากครับกินเต็มหน้าเลยนะครับกินเต็มหน้านะครับผมเกี่ยวนะครับ กินเต็มหน้าครับผม ราวเดิมครับตัดนิ้วตู้เบาสูตรเบนซ์รถไถซิ่งครับนี่ครับผมก็เกี่ยวประมาณนี้นะครับผมไปสุดหัวงานผมถอยครับผมบ่ได้แล่นวนเอานะครับ มันสิมีจังหวะแล่นวนอยู่นะครับมันบ่ต้องไปแล่นวนหลายเทื่อนะครับ นี่ครับเกี่ยวนี่ท่ามกลางสายฝนเลยครับฝนก็ ตกพอรินๆนะครับข้าวก็เปียกๆนะครับ ข้าวก็เปียกๆอยู่นะครับ ฟังเสียงตู้เบิ่งนะครับถ้าข้าวแห้งนี่สิเบากว่านี้นะครับสำหรับตู้นะครับถ้าข้าวขนาดข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียกนะครับนี่ นี่ครับ เกี่ยวสไตล์นี้เลยครับผม นี่เบิ่งกันยาวๆครับสำหรับปากใหญ่นะครับ การกินข้าวก็ไปได้นะครับ ไปได้คือเก่านะครับ ถ้าเราไล่รถได้นะครับ คอสปริงบ่ได้ใส่นะครับ คอสปริงบ่ได้ใส่ รถคอเดิมครับ โซ่คอใหญ่นะครับ นี่ครับผมก็เกี่ยวดี คอสปริงบ่จำเป็นครับผม คือผมว่านะครับ เมื่อกี้อาจจะมีฟาดบ้างนะครับ เพราะว่าข้างบนมันล้มนะครับ เฮ็ดมันเฮ็ดให้ข้าวมันยอด นี่ครับผม กินจั่งซี้เลยนะครับ รอบเครื่องที่ใช้ก็พู้นล่ะครับ ขีดเหลือง ขีดเหลืองขีดเขียวพู้นล่ะครับ ขึ้นตู้มาให้มันอยู่ขีดเหลืองขีดเขียวนะครับ การทำงานมันจั่งโอเคนะครับผมว่า เกี่ยวต่ำกว่านั้นการระบายความร้อนมันบ่ดีครับ นี่ครับผม จวดเป็นจวดครับ สำหรับสเต็ปขยายปากเก้าห้านะครับ หากผู้ใดสนใจนะครับสิบิวรถนะครับ ปากเดิมจากไล่สเต็ปไล่เบาพร้อมดันเข้าร่มนะครับ ผมรับทำนะครับ ลองทักแชทมาสอบถามนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก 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 สี่ แปด นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก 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 สี่ แปด ครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จวดเป็นจวดครับ รับประกันนะครับ นี่สเต็ปผมก็คือบ่แม่นคอสปริงครับ คอเดิมครับ นี่มันมีเคล็ดลับของมันครับ เราจะใส่คอเดิมนะครับ นี่ตอนนี้ก็สิเก็บอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับการอ่านงานครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ บ่ได้แบบว่าไปโยกถอยเหยียบเข้าเล่นนะครับ คันบ่กว้างอีหลีผมบ่เข้านะครับ สำหรับเป็นมุมจั่งซี้ครับ สเต็ปการเก็บงานนะครับ การเก็บ เก็บงาน เปิดหัวงานก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ไปใจเย็นๆครับผม อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆครับ สิเป็นจวดครับ สเต็ปนี้นะครับ แล้วผมเฮ็ดก็สิมี ปากก็เป็นปากเก้าห้าครับ โซ่คอรถใหญ่นะครับ สายพานมูเล่ร่องคู่นะครับ ร่องคู่ ตัวนี้ผมใส่มูเล่ใหญ่จัก จั่งกว่าเก่าจักหน่อยครับ ใส่สายพาน บี ห้าสิบห้าครับ นี่ครับผม ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ มันก็สิได้ความเร็วของคอนะครับ ที่มันเร็ว อยากให้มันเร็วกว่านั้นใส่เจ็ดนะครับ เจ็ดนิ้วเลยนะครับ แนะนำนะครับ ใส่เจ็ดนิ้ว แต่ผมบ่ทันได้ลองนะครับ ผมแนะนำซื่อๆ นี่ครับ บ่ลำบากใส่บ่ครับ คอสปริงนะครับ สำหรับการที่เปิดพัดลมนะครับคันนี้เปิดพัดลมเกือบสุดนะครับเกือบสุดเลยครับพอได้ส่ำนั้นถ้าเปิดสุดได้นี่แฮ่งดีครับรถแฮ่งทำงานได้ดีนะครับ เขาติดตะแกรงนะครับที่ว่าไปข้างครับเป็นเศษฝุ่นเศษหยังข้างตะแกรงบ่มีนะครับบ่มีการันตีเลยบ่มีขนาดเกี่ยวเปียกๆนะครับเกี่ยวเปียกๆเลยนี่เบิ่งเฟืองออกก็รู้ครับไปแล้วครับจวดคือเก่าครับฟังเสียงตู้เบิ่งครับผ่านบ่ผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับอ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวให้เบิ่งตอนปล่อยเข้านะครับนี่ครับทีมงานก็หาเลาะแท้เก็บข้าวครับผมสเต็ปนี้นะครับหน้ากวักเป็นสี่สิบสี่หรือสี่สิบห้านี่ครับบ่แน่ใจนะครับไวประมาณนี้นะครับแนมเผินๆนี่คิดว่าหกดาวนะครับความเร็วแต่เขาบ่ดีดครับรับประกันเขาบ่ดีดแน่นอนสูตรนี้นะครับจวดบ่จวดก็เบิ่งเอาครับบ่เว้าหลายดอกครับเจ็บคอครับถ้าผู้ใดนะครับสนใจที่สิขยายปากนะครับถ้าแบบจบๆเลยต้องมีเงินสักประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับมันสิจบเลยนะครับมันสิได้ไล่ปากตู้คอนะครับโอ้หลายอย่างครับตัวนี้ผมเฮ็ดไว้เกือบซุอย่างแล้วนะครับผมก็ลงแต่ขยายปากตู้ผมมันผ่านแล้วนะครับผมก็เลยขยายปากเลยครับผมนี่ครับนี่ครับช็อตนี้นะครับที่ผมลงให้เบิ่งใน TikTok นะครับแค่น้ำจิ้มเขาว่านี่ครับสังเกตเบิ่งครับกินเต็มหน้าครับผมบ่มีนะครับว่าเหลือข้างละเกือบศอกข้างละวานะครับกินเต็มหน้าไปเลยนะครับข้าวเปียกๆนะครับต้นนี่เปียกๆเลยครับข้าวประมาณนี้ครับเดี๋ยวหลังคาซิ่งเราตามมาครับตัวนี้เกี่ยวอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเกี่ยวอยู่รัตนะครับแต่รถอยู่โนนนารายณ์ไปเกี่ยวอยู่รัตนะนะครับนี่ครับผมคลิปนี้มารีวิวการทำงานให้เบิ่งครับเห็นขอกันเข้ามาหลายนะครับว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่นะครับทางช่อง TikTok ยามผมไลฟ์เนาะรีวิวรถให้เบิ่งแหน่ครับขยายปากเป็นจั่งใดครับเป็นจั่งซี้ล่ะครับเบิ่งเอาครับทุกอย่างมันอยู่ที่คนขับนะครับ control ตอนนี้ผมขับเองนะครับผมขับก็ประมาณนี้ครับสเต็ปการขับรถผมเอง นี่ครับเป็นหยังจั่งลูกปืนผมบ่ค่อยแตกนะครับลูกปืนช่วงล่างผมบ่ค่อยแตกครับจั่งซี้ล่ะครับนี่ขับจั่งซี้แหละ บ่มีว่าบิดหมุนนะครับสิเห็นกล้องบ่เห็นกล้องก็ช่างครับผมเอางานนะครับผมบ่ได้เอาไล นี่ครับผม เรียบร้อยครับแล่นมาเทข้าวครับ จวดครับ คุยกันจักหน่อยครับแล่นมาเทข้าวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับว่า ตะแกรงสูตรนี้ผ่านบ่นะครับ ครับขึ้นนี่เกียร์เฮ็ดเลยครับผมข้าวมันบ่หลายนะครับ นี่ครับสภาพรถ ห้าปีนี้ครับสภาพรถห้าปีนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ สภาพรถห้าปีนะครับรถประมาณ พันห้า พันห้าร้อย ชั่วโมง นี่ครับนี่เป็น สิมาปล่อยข้าวให้เบิ่งครับ นี่สิมาปล่อยข้าวให้เบิ่งนะครับข้าวก็บ่หลายครับนี่เห็นกระจกบ่ครับประมาณนั้นล่ะครับ งานเดียวเพิ่น ผมสิมาปล่อยก่อนนะครับเบิ่งว่าเราแก้ในจุดนั้นจุดนั้นแล้วมันสิผ่านบ่นะนี่ครับผลผลิตที่ได้นะครับข้าวที่ได้นะครับ ที่มันเป็นเศษเฟืองนะครับตัดสั้นสั้นแล้วก็มันก็มีหม้องล้มหม้องยืนเนาะครับเนาะ คันคนเขาเล่นรถมาโดนเขาสิเข้าใจนะครับ นี่ครับข้าวก็สะอาดแบบนี้เลยครับผมสำหรับตะแกรงซิ่งสูตรนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคผมถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนำครับผม